การครบเพื่อนที่ดีจะนำพาเรื่องดีๆมาให้เราแต่หลายคนคะ่ะลืมไปว่าเพื่อนที่เราครบเป็นคนแรกก็คือตัวเราเองสังเกตไหมคะว่าเราเนี่ยคะ่ะคุยกับตัวเองทุกวันแล้วก็คุยแทบจะตลอดเวลาเลยการคุยกับตัวเองก็คือการใช้ความคิดนั่นเองคะ่ะการคิดก็คือการคุยกับตัวเองแล้วเราล่ะคะทุกวันนี้คะ่ะวันๆเราคิดเรื่องอะไรบ้างนะคะเรา บนกล่นด่าตัวเองไหมหรือว่าเราไปโทษอันนู้นโทษคนนี้ไปวิจารณ์คนนู้นวิพากษคนนี้ไม่พอใจคนนี้คนนั้นเรากําลังใช้ความคิดอะไรกับตัวเองเท่ากับเราคุยกับตัวเองเรื่องนั้นอยู่นะคะและการที่เราคุยกับตัวเองก็เหมือนกับเราใช้ความคิดเหล่านั้นแวดล้อมตัวเองก็คือนั่นแหละคะ่ะ คือเพื่อนของเราเท่ากับเราสร้างเพื่อนในโลกภายในของเราขึ้นมานะคะเราแวดล้อมไปด้วยเพื่อนแบบเนี้และเพื่อนแบบนี้ในใจเราในโลกภายในของเราจะไปกวักมือเรียกเพื่อนจากโลกภายนอกเข้ามาต้องกวักมือเรียกเพื่อนที่เป็นพวกเดียวกันด้วยนะคะถ้าในโลกภายในของเราแวดล้อมด้วยความวิพากวิจารณ์คำบ่นกลดาเนี่ยมันก็จะไปกวักมือเรียกคนที่มีนิสัยแบบนี้เข้ามา จะได้มาสนทนาวิพากษ์วิจารณ์กันให้สนุกปากไงนะคะดังนั้นค่ะการที่เราอยากเริ่มคบกัลยาณมิตรอยากหามิตรดีๆสักคนนะคะใช้ความคิดที่เป็นมิตรกับตัวเองค่ะอยากได้มิตรแบบไหนสร้างขึ้นมาในโลกภายในก่อนนะคะใช้ความคิดแบบนั้นในโลกภายในแล้วกัลยาณมิตรในใจจะก,กวักมือเรียกกัละยาณมิตรจากโลกภายนอกเข้ามาเองค่ะ